เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตนพระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังเสถียรธรรมสถาน โอกาสนี้ทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายสักการะ พระบรมสารีริกธาตุ และทรงรดน้ำต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังสนามลานโพธิ์ ทรงลั่นฆ้องเปิดงาน International Tara Award และการแสดงตาราคอนเสิร์ต เสถียรธรรมสถาน ได้จัดพิธีมอบตาราอวอร์ดทุกวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม โดยเป็นรางวัลสำหรับคนปลูกสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ เพื่อเชิดชูยกย่องผู้บำเพ็ญประโยชน์มีคุณธรรม เป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตที่ดีงาม และทำงานเกื้อกูลสังคม จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนา ทุกสาขาอาชีพ ที่ทำงานด้วยหัวใจโพธิสัตว์ หรือหัวใจของการเป็นผู้ให้ และในวาระที่เสถียรธรรมสถานก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ สาม แห่งการเรียนรู้ในการสร้างวิถีชีวิต การใช้ธรรมะมาพัฒนาคน ให้มีหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา โดยงานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อยกย่องศิลปินจากหลายเชื้อชาติศาสนา ที่ได้รับตาราอวอร์ด ภายในงานมีการแสดงผลงานของศิลปินอาทิ Art Exhibition การแสดงตาราคอนเสิร์ต โดยศิลปินชาวสวิตเซอร์แลนด์และทิเบต การแสดงเครื่องสายจีนเถาสวน การแสดงวาดทรายและพิมพ์แก้ว ในชุด หัวใจผู้หญิง หัวใจแม่ หัวใจโพธิสัตว์
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรี